ตรงเนี้ยคือติดหลอกนะทำไมลูกค้าถึงอยากแต่งเป็น wide body มัน 5-6 หมื่นเนาะมันแค่ตีโป่งออกมานิดนึง ให้มีมิติขึ้นนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาพบกับผมนะพี่หมีขายฟอร์ดครับ วันนี้เนี่ยผมมีเจ้า Wildtrak เนาะจะมาให้ทุกคนดูนะครับเป็น Wildtrak แต่ง wide body นะครับนี้เรามาดูรถกันฮะ ก็ อย่างแรกเลยนะฮะที่เราเห็นเนาะอันนี้คือ Wildtrak นะครับโอเคคือ Wildtrak นะครับ Wildtrak ตัวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นเลยนะครับว่า เราเนี่ยแต่งเป็น wide body เนาะทำไมลูกค้าถึงอยากแต่งเป็น wide body ปกติของ Wildtrak มันอาจจะยังดูไม่ดุดัน ลูกค้าอยากได้ความดุดัน ก็เอา wide body เข้าไป เอา wide body เข้าไปใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยรถก็ดูใหญ่ขึ้นดูบึกบึนขึ้นนะครับทำให้รถเนี่ยดูดุดันขึ้นนะครับมีมิติขึ้นนะครับก็ส่วน wide body เนี่ยเราจะดูยังไงว่าเป็น wide body ถ้าเราดูแค่ด้านหน้านะครับผม ดูแค่ด้านหน้านะครับ คือถ้าเราดูแค่ด้านหน้านะครับผมเราจะเห็นว่ามันก็คล้ายๆ F150 เนาะ มันจะเหมือน F150 เลย แต่ความแตกต่างของ wide body นะครับก็คือจะอยู่ตรงนี้ตรงแก้มครับผม ตรงแก้มเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับเนาะก็จะเป็น ลงมาอย่างนี้แล้วก็จะรูปมาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่คือมุมฉากที่มัน กว้างออกมานะครับจะกว้างกว่าตัวรถปกติออกมาอีกนิดนึงนะครับผมเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับซุ้มล้อเนาะซุ้มล้อก็จะเป็นมากับชุดของ wide body เลยนะครับก็จะมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนู้นครับผมส่วนด้านข้างครับด้านข้างของ wide body เนาะเราก็จะเห็นตรงเนี้ยคือติดหลอกนะไม่ได้เจาะจริงนะครับผมเนาะตรงนี้ก็จะคือติดหลอกนะครับไม่ได้ใช้งานจริงเนาะโอเคเพราะว่าโดยหลักแล้วเนี่ยของการแต่งรถของลูกค้านะครับผมที่เป็นรถป้ายแดงทุกคันนะครับ เซลล์เนี่ย ส่วนมากจะไม่แนะนำให้ลูกค้ามีการเจาะ body นะครับผมเนาะอันไหนที่มันสามารถแค่ติดได้เราก็ติดอันไหนที่ ลูกค้าไม่ได้ request ให้เจาะเราก็จะไม่เจาะนะครับเพราะว่าการเจาะ body เนี่ยมันไม่สามารถเรียกคืนย้อนคืนได้เนาะเจาะไปแล้วก็คือเจาะเลยนะครับผมเนาะโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นหน้าตาของ wide body นะครับเดี๋ยวดูเต็มๆได้เลยนะครับ โอเคพอแต่งเป็นชุด wide body ออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาก็ดูแตกต่างออกไปเนาะมันก็จะไม่เหมือนเดิมเนาะเราดูเฉยๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าเป็น Wildtrak นะครับ ส่วนแต่งออกมาแล้วเนี่ยมันเหมือน Raptor แค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับเกตนะครับคือหน้ามันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมดนะครับผมความแตกต่างของมันเนี่ยกระจังหน้าเนี่ยโอเคคล้ายคลึงกันนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเราจะสังเกตได้นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับผม ส่วน Raptor เนี่ย มันก็ยังดูว่า ดูดันดูใหญ่กว่าอยู่ดีนะครับ ถึงแม้ว่า Wildtrak นะเราจะใส่ชุด wide body แล้ว แต่ว่าด้วย body เดิมของมันเนี่ยครับที่ไม่ได้กว้าง เท่ากับตัว Raptor มาแต่เดิมมันแค่ตีโป่งออกมานิดนึง ให้เราดูแล้วรู้สึกว่ามันกว้างขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ มันก็จะมีมิติอยู่ประมาณแค่นี้เนาะแต่ว่าด้วยความที่ มันทำออกมาแล้วเนี่ย มันก็ถามว่าเหมือนไหมก็เหมือนนะ ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะชุด wide body แค่ประมาณ 5-6 หมื่นเนาะก็ได้แล้ว ไฟหน้าครับผม ไฟหน้าเราสังเกตได้เลยนะครับ ไฟหน้าของ Raptor กับ Wildtrak เนี่ยก็คือเหมือนกัน เหมือนกันเลย เหมือนกันเลยนะครับผมถอดออกมาเลยนะครับผม โอเคครับ ฮะต่อมานะครับผมเราก็จะมาดูเนาะตรงคิ้วล้อเนาะหรือว่าซุ้มล้อนะครับ ซุ้มล้อนะครับ มันเรียกว่ามันก็อันนี้มันคือของแท้เนาะ มันก็จะสวยกว่าแล้วดูมีมิติกว่านะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยม ดูสวยกว่านะครับ สวยกว่าของตัว wide body ของ Wildtrak เนาะ wide body ของ Wildtrak เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันคล้ายก็จริงนะครับ แต่มันก็ยังไม่เหมือนเนาะมันก็ยังเป็นสีดำด้านเนาะตรงนี้ดำด้านแล้วก็ ยังมีความ กลมมีความไอ้นี่อยู่นะครับ มันก็ยัง ได้แค่เหมือนเนาะแล้วก็สังเกตดูตรงนี้ ตรงแก้มตรงนี้นะครับ ของ wide body นะครับ wide body อ่ะจะไม่ได้เจาะเนาะเพราะไม่ได้ใช้งานจริง ของ Raptor นะครับผม ของ Raptor ตรงนี้จะเป็นแบบนี้ของแท้เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผม มีเจาะรูนะฮะมีใช้งานจริงนะครับผม ก็จะเป็นบันไดข้างเนาะบันไดข้างเนี่ย Wildtrak ก็ยังเป็นบันไดข้างแบบเดิมอยู่เนาะของใครของมันแล้วกัน เรียกว่าชุด wide body เนี่ยก็จะมีความแตกต่างแค่ตรงหลักๆเลยนะฮะคือข้างหน้า แล้วก็โป่งแก้มนะครับผม โป่งแก้มแล้วก็แก้มหน้าแล้วก็แก้มท้ายนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูแก้มท้ายนะฮะแก้มท้ายของ Raptor จริงๆเป็นยังไงนะฮะ โอเค แก้มท้ายของ Raptor ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเนาะจะมามันจะ slope ลงมานิดนึงเฉียงๆประมาณนี้เนาะ จะไม่ได้แบบว่าเป็นเหลี่ยมมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูของ Wildtrak ครับของ Wildtrak เราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าไม่ค่อยเหมือนของ Raptor เท่าไหร่เนาะก็ จะเป็นเหลี่ยมอย่างนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่ามีความชัดเจนความแตกต่างกันอยู่พอสมควรแล้วว่า ชุด Y ที่แต่งขึ้นมากับเป็นชุดของ Raptor แท้นะครับเนาะโอเคท้ายของ Wildtrak คันนี้เนี่ยก็จะมีแต่งเป็นไฟ LED รมดำนะครับตัว C เนาะ ก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กนะครับผม กันชนเหล็กก็จะเป็น ตัวของธรรมดาทั่วไปเนาะ ที่ใส่กับชุด wide body ได้นะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยนะ สวยสวยท้ายของ Wildtrak ก็เหมือนเดิมครับ แต่ตรงนี้เนี่ยโลโก้นะครับก็ไปทำดำมาด้วย สวยครับสวยเข้ากับรถเลยนะครับผมเนาะส่วนเรามาดูท้ายของ Raptor บ้างครับ ท้ายของ Raptor นะครับก็อย่างที่เราเห็นเนาะไฟท้ายก็ยังเป็นไฟเดิมอยู่อันนี้คือรถเดิมๆนะครับผม รถเดิมๆตาโลโก้ก็ยังเป็นเดิมๆอันนี้คือรถเดิมๆเลย Raptor นะฮะกันชนท้ายก็จะเป็นแบบนี้เนาะ โอเคส่วน Raptor เนี่ยครับ Raptor ในปี 2021 เนี่ยมันจะมีความพิเศษกว่าในปีก่อนนะครับซึ่งในเจ้า Wildtrak คันนี้เนี่ยก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับผม เนาะ Wildtrak คันนี้เนี่ยเป็น Wildtrak ขับ 2 นะครับ ก็จะไม่มีในโหมดของ lane keeping หรือ ป้องกันการชนนะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับตัวไหนมีไม่มีนะครับผม เราดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตัวไหนที่จะมีพวก lane keeping หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้จะกดได้จะมีให้ปรับมีให้กดนะครับผมส่วนตัวนี้ไม่มีนะครับพวกออปชันพวกนี้จะมีส่วนมากในอยู่ในตัวขับ 4 หรือตัวท็อปนะครับส่วน Everest เนี่ยก็จะมีในตัวที่จะเป็นตัวท็อป Titanium Plus ขับ 2 ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของ Raptor ครับ Raptor ตัวใหม่นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ Raptor นะครับผมเข้ามาดูได้เลยนะครับ Raptor นะฮะ Raptor ในปี 21 เป็น Raptor ที่พิเศษหน่อยหนึ่งนะครับผมคือในปีก่อนหน้านี้เนี่ย Raptor เขาจะไม่มีโหมดช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆนะครับเพราะว่า ทางผู้ผลิตเนี่ยเขามองว่าเป็นรถลุยแต่ว่าพอดีลูกค้าเนี่ย request กันเข้ามาเยอะปีนี้เนี่ยเขาก็เลยแถมมาให้นะครับในเรื่องของทั้ง lane keeping นะครับทั้งระบบกันชนทุกอย่างที่อยู่ใน Wildtrak ขับ 4 นะครับผมเนาะแล้วก็ อยู่ใน Everest ตัวท็อปนะครับก็จะมาอยู่ใน Raptor ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ย้ำนะครับเฉพาะปี 2021 เท่านั้นถ้าเป็นปี 2020 ลงไปไม่มีนะครับผมต้องเป็น 21 เท่านั้นนะครับถึงจะมีโหมดพวกนี้ใครที่ซื้อปีนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากนะครับสำหรับเจ้า Raptor เนาะ โอเคครับภายใน Raptor ก็ยังเหมือนเดิมนะครับเนาะมีที่แตกต่างก็คือออปชันที่เพิ่มเข้ามานะครับความแตกต่างนะครับระหว่างชุด wide body นะครับผมระหว่าง wide body ของแท้กับ ของแต่งแตกต่างกันแค่ไหนนะครับเทียบกันให้เห็นเลยนะครับว่า มันเป็นยังไงนะฮะแตกต่างกันมากไหมแต่งแล้วคุ้มไหมเพื่อจะให้หน้าตาเราเหมือนรถคันละ1.7 ล้าน แต่ว่าใช้เงินแค่ 60,000สำหรับผมเนี่ยผมก็มองว่าเป็นรถที่สวยแล้วก็ ถือว่าคุ้มค่านะครับกับการแต่งเนาะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เหมือนทุกส่วนเหมือนทุกอย่างแต่ว่ามันก็ทำให้รถเรามีมิติแล้วก็ดุดันขึ้นนะครับสำหรับคนที่ชอบความดุ นะชอบความดุความใหญ่นะครับก็กดไลค์กด Subscribe นะครับเนาะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสหน้าผมจะเอารุ่นต่างๆทั้งที่แต่งและแบบเดิมๆนะครับผมมาเทียบให้ลูกค้าดูอาจจะมี Raptor แต่งเต็มเอเวอเรสต์แต่งเต็มเทียบกับรถเดิมแต่งออกมาแล้วเนี่ยหน้าตามันแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันในคลิปถัดไปนะครับนี่นะครับก็จบไปแล้วนะครับกับเจ้า Wildtrak แต่ง Wide Body แล้วก็เจ้า Raptor นะครับตัวจริงเนาะวันนี้ผมก็พาทุกคนมาดูแล้วว่า 2 ตัวนี้เนี่ย เป็นยังไงแตกต่างกันขนาดไหนแต่งมาแล้วคล้ายกันขนาดไหนนะครับก็ทุกคนก็ไปตัดสินกันเอาเองนะครับผมส่วนใครที่อยากจะให้ผม request นะครับผมหรือว่ารีวิวอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ request กันเข้ามาคอมเมนต์กันได้เข้ามานะครับส่วนใครที่อยากดูอีกว่าครั้งหน้าเฮ้ยจะเป็นเอเวอเรสต์หรือเปล่าวะจะเป็น Raptor หรือเปล่าวะแต่งชุดเหล็กเป็นยังไงวะแต่งแล้วเป็นยังไงรถยกสูงเป็นยังไงนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมจะหามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมวันนี้ผมนะครับเจมส์นะครับจากเพจพี่หมีขายฟอร์ดแล้วก็ช่อง YouTube พี่หมีขายฟอร์ดนะครับก็ขอจากลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ